เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนอยากจะชวนทุกคนมาทำน้ำพริกกะปิครับ และก็จะใส่มะอึกด้วยนะครับ น้ำพริกกะปิใส่มะอึก จะให้รสชาติที่กลมกล่อม และก็มีกลิ่นหอมด้วยครับ พอเราทำน้ำพริกกะปิเสร็จ อีกเมนูหนึ่งที่อยากกินนั่นก็คือ แกงรัญจวนครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำน้ำพริกกะปิใส่มะอึก และก็แกงรัญจวนด้วยกันนะครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า ทีนี้เรามาเคี่ยวเนื้อกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่ตะไคร้นะครับสองต้น เกลือสักหนึ่งช้อนชานะครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยนะครับกับน่องลายนะครับ วันนี้จะใช้เนื้อส่วนน่องลายนะครับผม เคี่ยวเนื้อของเราให้สุกนุ่มก่อนนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกะปิกันครับผม นี่ก็คือส่วนประกอบของน้ำพริกกะปินะครับ เริ่มต้นที่พริกเขียวแดงจินดานะครับผม และผมก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปด้วยนะครับ ตามด้วยกระเทียมไทยแกะเปลือกนะครับ แล้วก็จะใส่มะเขือพวงนิดหน่อยนะครับเพื่อความอร่อยนะจ๊ะ และพิเศษสุดนะครับ วันนี้ผมจะใส่มะอึกด้วยนะครับ มะอึกจะช่วยความนัวและความหอมนะครับ แต่ก่อนที่จะใช้นะครับ มะอึกจะมีขนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชม อย่าลืมนะครับ ขูดขนออกด้วยนะครับ ขูดขนนะฮะ ไม่ใช่โกนขน และกะปิที่ใช้วันนี้คือกะปิของคุณแม่จี้เพกนะครับ ผมใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะเอาไปย่างไฟนะครับ เอาล่ะทีนี้เราไปโขลกน้ำพริกกะปิใส่มะอึกด้วยกันครับ ทีนี้เรามาโขลกน้ำพริกด้วยกันครับ เริ่มต้นที่พริกแดงจินดาสีเขียวกับสีแดงนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูสักหน่อย อ่า ความเผ็ดตามใจชอบเลยนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ โขลกสามสิ่งนี้ก่อนเลยครับผม วันนี้จะทำเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้แกงรัญจวนด้วย เอาละละเอียดแล้วครับผม เอาซะเหนื่อย ทีนี้ก็ตามได้เลยครับกับมะอึกนะครับ อ่า โขลกซะหน่อย ทีนี้ก็ตามได้เลยนะครับ กับกะปิที่เราปิ้งไว้นะครับกะปิของคุณแม่จี้เพกนะ ของเขาอร่อยนะฮะ โขลกต่อเลยครับผม อืมคุณพอใส่กะปิที่เราย่างไว้แล้วนะครับ กลิ่นจะหอมมาก โอ้โห น้ำลายแตก เอาละครับ ทุกอย่างเข้ากันได้ดีแบบนี้นะครับผม ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสนะครับ การปรุงรสนะครับ เริ่มต้นที่น้ำตาลนะครับ จัดไป แล้วก็ตามด้วยความเปรี้ยวนะครับ จากน้ำมะนาวบีบสดปืดอันนี้ต้องเข้มข้นหน่อยนะครับ เวลาแกงจะได้อร่อย <laughs> มะนาวสองลูกไปแหละ ความเค็มจากน้ำปลานะครับ หาแค่นี้ก่อนนะครับ พอกะปิมีความเค็มอยู่หน่อยๆแล้วนะครับ ทีนี้ก็บดบี้ขมีขมันนะครับ ให้น้ำตาลละลายนะครับผม โอ้โหคุณบีบน้ำมะนาวลงไป กลิ่นเด้งขึ้นมาเชียวเอาละน้ำตาลละลายแล้วครับ แต่ถ้าเกิดมันข้นไปแบบนี้นะ เติมน้ำสะอาดต้มสุกสักหน่อยนะครับ อ่า คุณหอมมากจริงๆ เมื่อปรุงรสแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด มีความเผ็ดนะครับมีความเปรี้ยวมีความหวานมีความเค็มโอเคผมชอบรสชาตินี้ทีนี้ก็ลงมะเขือพวงสักหน่อยนะครับผมทำการบุบุมะเขือนะครับให้มะเขือแตกๆนิดหน่อยนะครับตอนนี้อย่าตำแรงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกระเด็นใส่ตานะครับ โอเคไปจัดจานกันดีกว่า เสร็จแล้วครับกับน้ำพริกกะปิใส่มะอึกนะครับรสชาติเข้มข้นได้ดั่งใจจริงๆครับกลิ่นหอมมากพอเราเคี่ยวเนื้อสักห้าสิบนาทีครับมาดูกันครับแช่ง ว้าว เนื้อนุ่มได้ที่แล้วโหน่ากินทีนี้ก็เอาตะไคร้ออกนะครับแต่กลิ่นหอมมากจริงนะเวลาจะเคี่ยวเนื้อก็ใส่ตะไคร้ลงไปหน่อยนะครับเมื่อเราเอาตะไคร้ออกหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ลงได้เลยกับน้ำพริกกะปิของเรานะครับ ทีนี้ก็รอน้ำแกงเดือดนะครับ แกงของเราเริ่มร้อนๆแบบนี้แล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะปรุงรสก็ซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังใด ความเผ็ดได้ความหอมมาปรุงรสง่ายๆเลยครับกระชับรสชาติหนึ่งช้อนเก๋ๆนะครับกับผงปรุงรสความเค็มจากน้ำปลานะครับอีกสักหน่อยนะครับอ่า แล้วทีนี้ก็ลงได้เลยกับตะไคร้ซอยนะครับสามต้นตามด้วยหอมแดงซอยนะครับประมาณหนึ่งถ้วยใส่เยอะๆหอมดีตามด้วยมะเขือพวงนิดหน่อยตามด้วยลูกโดดนะครับเป็นไงคุณผู้ชม งานนี้แม่กินไม่ได้ทีนี้ก็รอทุกอย่างสุกนะครับ น้ำแกงของเราเดือดอีกครั้งแล้วครับผมกลิ่นหอมมากเมื่อปรุงรสแล้วนะครับก็ต้องซิมอีกเทื่อ ว้าว perfect แกงรันจวนหรือแกงน้ำพริกกะปิแบบนี้นะครับจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะกลิ่นหอมได้ดังใจจริงๆจบท้ายนะครับเสร็จแล้วโหระพาสิจ๊ะโหระพาบ้านเราเองเต็มบ้านเต็มเมืองไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับกับแกงรันจวนนะครับหรือบางคนจะเรียกแกงน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับวันนี้ใช้เนื้อน่องลายนะครับกลิ่นหอมรสชาติเข้มข้นมากไปกินข้าวกันดีกว่า
เสร็จแล้วค่ะ แกงรันจวนแสนอร่อยค่ะ
ว้าว
เสร็จแล้วครับ เจียวไข่ใส่ชะอมแสนอร่อยครับ
โอ้โหแม่แสนอร่อยไหมเนี่ยกว่าจะพูดได้
เสร็จแล้วครับ ไก่ทอดน้ำปลาครับ แสนอร่อยเลยครับ
แน่ละสิของโปรดเราอยู่นะใช่ไหม
ใช่ครับ
และสิ่งที่วันนี้จะต้องนำเสนอนะครับวิธีการทำน้ำพริกกะปิใส่มะอึกนะครับวันนี้ของคุณแม่มีอะไรจ๊ะ
ของแม่ก็มีน้ำพริก
อยู่ๆเราก็ทำน้ำพริกชนกัน
นี่แม่พริกดำ
น้ำพริกดำลุยสิครับจะรออะไรนะฮะหลังจากที่โดนหวยแดกอุ้ย หลังจากหวยออกเศร้าเลยครับแม่ กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะคะ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
หนูเอ้ย
ครับ
โดนหวยแหลก กินข้าว
เจ็บเลยทีนี้
กินข้าวไข่ทอดชะอม
กินไก่ทอดชะอมกันดีกว่า
เออ
มาครับวันนี้กินแกงรันจวนด้วยกันถามหน่อยเด็กๆแกงรันจวนแบบนี้เคยกินกันยัง
ยังค่ะ
เอาละทีนี้จะได้ลองชิมแล้วนะ
ครับ
อ่า
ตาครับ
ครับผม
ผมขอใช้มือนะครับ
เอาเลยลูกเอาเลยช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะชะอมก็เกิดก็ไปเด็ดริมรั้วครับ
ตา อร่อย
อร่อยจริงอะ
ครับ
จริงๆแกงรันจวนก็คือแกงน้ำพริกกะปิใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะฮะ
แกงเนื้อแกงไก่แกงหมู
อันดับแรกน้ำพริกหอมมากจริงๆอืม
ตาครับ ต้องลองครับ
ลองสิมันจะมีกลิ่นที่หอมนะของมะอึกด้วยนะอาจารย์ลอง ส่วนนี้ไก่ทอดอ่ะครับพี่มาได้ไงอ่ะกินเนี้ย
พี่เอามาให้ครับ
อ๋อเหรอ อือเข้ากันยิ่งนะ อ่ะลองแล้วเป็นไงบ้างน้ำพริกกะปิ
อืมอร่อยมากเลยค่ะตา
มีกลิ่นที่หอมไหม
หอมค่ะ
อืมเผ็ดเกินไปไหม
กำลังพอดีค่ะกินได้
ใช่
ตาครับ
ครับ
ผมก็ว่ากำลังพอดีเลยครับ
ก็จะให้เผ็ดมากทำไมล่ะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพวกหนูกินกันไม่ได้
ครับ
ขนาดนี้ยากกินไม่ได้เลยเนี่ยอย่าชวดอ่ะ อื้อหือคุณใครไปเดินตลาดแล้วเจอมะอึกนะซื้อเก็บไว้เลยมาตำน้ำพริกกะปิอร่อยมากแล้วมะอึกเนี่ยครับแม่
อืม
ก่อนที่เขาทำน้ำพริกลงเรือขาดไม่ได้เลยนะจริง
อืม
มันจำเป็นต้องมีเด็กๆเคยกินน้ำพริกลงเรือกันปะ
ไม่เคยค่ะ
อ่าเออ
ตาครับ
หืม
หยิบแตงให้หน่อยครับ
นะครับ ส่วนจานนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือหน่อไม้ต้มใบยะนางนะครับที่เคยทำคลิปไว้ เข้ากันได้ดีมากกับน้ำพริกกะปิทีลอง ครับกับน้ำพริกกะปิจะเข้ากันมาก กรอบหอมนุ่มอร่อย perfect เฮ้ย เยอะไปละคุณจ๋าลองอาจ๋าอยู่ไกล
อ่ะหนูเกียดหนูกิดมาดูแม่กินข้าวหรือยังน่ะ
เรียกหนูกินด้วยนะ
มากินข้าวกับแม่แล้ว
แกงรัญจวนวันนี้นะครับผมใช้เนื้อที่เป็นแบบว่าเนื้อน่องลายนะแต่ก็อาหารบางอย่างแม่กินไม่ได้แล้วเนาะ
กินไม่ได้สิไม่มีฟันก็ยังแล้วหมดท่าเลย
อีกอย่างนึงนะครับขออวดครับขออวดจะอวดดีหรือว่าจะขอบคุณดีครับแม่ขอบคุณดีกว่าเนาะ
ขอบคุณเขา
ครับพอดีนะครับคุณจิตใจสำคัญที่สุดนะครับอยากจะจ่ายค่าหมากค่าพลูให้คุณแม่นี่ครับคุณจิตใจครับผมให้แล้วนะอยู่ในนี้นะครับอ่านี่ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆนะหนูเอ้ย
ครับ
ขอบคุณมากๆขอให้ร่ำให้รวยนะลูกแม่มันเสียอยู่อย่างโขกหมากทั้งวัน <laughs> กินทั้งวัน
เออน้องจ๋าจำได้ไหมคุณจิตใจสำคัญที่สุดอะที่มาทักทายอยู่เฟซบ่อยๆ
จำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณจิตใจครับ
อืมขอบคุณนะหนูเอ้ยขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคนจิตใจสำคัญที่สุดนะคะ
อ่
ขอบคุณครับ คุณป้าจิตใจที่สุด
อืมคุณป้าจิตใจสำคัญที่สุด
ขอบคุณนะครับ คุณป้าจิตใจสำคัญที่สุดนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยครับคุณจิตใจสำหรับความมีน้ำใจนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆหนูเอ้ยขอบคุณมากเลยที่รักแม่แม่ไม่มีสิ่งไหนที่จะตอบแทนได้หรอกลูกนอกจากคำมาขอบคุณ
คนเอ็นดูแม่ หืมกลับมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อไหร่เนี่ยบอกด้วยนะฮะจะส่งของไปให้ที่บ้านแต่ก็อยากจะอวดนะว่าน้ำพริกกะปิวันนี้กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มากครับผม อื้อหือได้อะ จะได้ไม่มีมะระของโปรดของที
พี่พีฝ่ายหัวหน่อย
<laughs> ไม่ได้จะต่อสู้กับมันไม่ได้ใช่ไหมมะระขี้นกเนี่ย
ได้ครับ
อันแน่
ระดับผมแล้ว
ระดับผมไปแล้ว
จะกินได้ให้ลูกเดียวพอ
<laughs> ถ้าใครมีเวลานะครับอยากให้ทุกคนทำบ้างนะครับกะปิเนี่ยนำไปย่างซะก่อนให้หอมนะครับผมความเผ็ดตามใจชอบความเปรี้ยวตามใจชอบเลยครับตัดหวานนิดๆนะฮะถ้ามีมะอึกใส่มะอึกด้วยหอมมากจริงๆจะบอกให้เมนูน้ำพริกเนี่ยครับสำหรับครัวไทยบ้านๆเรานะฮะขาดไม่ได้หรอกทำไว้บ้างเจอกับผักต้มผักสดได้หมดเลยเอาละครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับผมแล้วขอบพระคุณมากครับสำหรับคุณจิตใจสำคัญที่สุดนะครับขอบคุณมากที่รักแม่ผมขอบคุณมากจริงๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
โอเคเร็วๆนี้หนูจะต้องทำอะไรเนี่ย
ก็พรุ่งนี้ค่ะมีการแข่งขันค่ะคณิตคิดเร็ว
แข่งขัน อาละ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
อืมแซ่บบ่ล่ะ
ไล่หลายครับ
<laughs> ได้เว้ยได้เว้ย
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เจอกับใคร
เจอกับพวกเราครับ
อืมแล้วที่นัดตาไว้นี่น่ะหวานแห
ครับ
ต่อให้น้ำลดลงหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกัน
เออหนูเอ้ย
ครับ
แม่ขอบคุณมากๆเลยนะลูกนะจากใจจริงของแม่เลย
อืม
ที่รักแม่เอ็นดูแม่นะ
อืม
ขอบคุณจริงๆลูกขอบคุณจากใจเลยนะลูกนะเออให้คุณพระคุ้มครองให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยหนูนะ
ครับผม
ให้ร่ำให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย
เห็นเขาดูแลผู้สูงอายุด้วยนะ
คนก็จิตใจดีจิตใจงาม
ครับ สวยด้วย
อืม
<laughs>